สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆ รอคนเข้ามาสักครู่อ่ะมาแล้วมาแล้ว โอเค ภาพเสียงชัดเจน แจ่มแจ้งนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ไม่เป็นไร เราจะพูดเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะ มีประชุมกันต่อนะคะ วันนี้ทีมโค้ชมีประชุมนะคะ งานที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ กล้องไหนเนาะ กล้องนี้นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด เนาะ จะเป็นคลาสนะคะ ที่เราจะจัดสัมมนากันนะคะ เกี่ยวกับมือใหม่ลงทุนในหุ้นนอกนั่นเองนะคะ มีใครอยู่ในสัมมนารอเรียนแล้วบ้างนะคะ อย่าลืมพิมพ์ หนึ่งหนึ่ง มาดีกว่า อ่า ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสัมมนารอเรียนแล้วนะคะ มือใหม่ลงทุนหุ้นนอกนะคะ พิมพ์ หนึ่งหนึ่ง มาได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในห้องนั้นนะคะ แล้วเฮ้ย มองแล้วฟังแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าสัมมนานี้น่าสนใจนะคะ เป็นสัมมนาที่เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ในหุ้นนอกหุ้นต่างประเทศ รวมถึงนะคะ ฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ย XTB เนี่ย provide ให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น อี ที เอฟ นะ ใครไม่รู้จัก อี ที เอฟ นะคะ อยากที่จะเปิดโลกการลงทุนนะคะ เรามาเจอกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสอนแบบเจอตัวนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่โรงแรมอัศวินนะคะ บัตรผ่านประตูเนี่ย โอ้โห คือไม่รู้จะถูกไปไหนนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าฟิล์มจำไม่ผิดเนาะ เออ นะคะ ก็สามารถที่จะมาเจอกันได้ ก็ทักแอดมินไปแล้วกันนะคะ เหลือไม่กี่ที่นั่งแล้วนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็น pre class นะคะ เรียกได้ว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย คุ้มมากนะคะ ได้เรียน สอง วันเต็มๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะย้อนดูได้ด้วยนั่นเองนะคะอ่ะนะคะ โอ้ มีคนเข้ามาแล้วประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยละกัน โอเค นะคะ ก็วันนี้เนี่ยพอดีนั่นแหละที่พิมพ์บอกไปว่าทีมโค้ชเรามีประชุมนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปให้กับทุกคนนะคะ พอดีเบรกนะคะ เบรกกินข้าวนะคะ มีเวลาประมาณ สิบ นาทีนี่แหละนะคะ ก็เลยมาไลฟ์เลยละกันนะคะ มาพาดูมุมมองทองคำในวันนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ มาต้องบอกก่อนเลยว่าทองคำเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหสวยมาก แต่ เหงานะคะ เหงาจริงๆนะคะ เหงาอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูอ่ะมาเลย เดี๋ยวจะแชร์กราฟแล้วนี่นะคะ อันนี้เป็นภาพทองคำนะคะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ พิมพ์ขอย้อนไปดูเมื่อวานก่อนละกัน ก่อนที่เราจะมาพูดถึงแผนในวันนี้กันนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ ความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เราจะพบว่าเนี่ยน้องทองของเรามันหลุด มันหลุดอะไรทุกคน มันหลุดแนวรับสำคัญใน time frame day นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้พิมพ์ สองศูนย์หนึ่งห้า มาหน่อย เออ ตรงนี้มันเป็นแนวรับสำคัญนะคะ สองศูนย์หนึ่ง ห้า นี่เลยนะคะที่น้องเขาเนี่ยหลุดลงไป นะคะและซ้ายมือเนี่ยโล่งๆเลยทุกคนเห็นไหมโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้งมากๆนะคะแต่เด้ง เด้งกลับขึ้นมานะคะตรงนี้เนี่ยอาจจะมาโดนตัวแถวๆ สองพัน นะคะซึ่งก็เป็นราคานัยยะอีกราคาหนึ่งนะคะไม่มีโซนเห็นไหม ซ้ายมือไม่มีโซนเลยนะเรามองว่าเฮ้ยเนี่ยจากราคานี้นะคะหลุดแนวรับสำคัญได้มีโอกาสที่จะจะลงไปหาโซนล่างๆใช่ไหมหนึ่งเก้าแปดศูนย์ สรุปไม่ลงนะคะอยู่ๆเด้งเด้งขึ้นมาและ ทะลุสองศูนย์สามศูนย์ด้วยอ่านี่แนวต้านนี้นะคะแนวต้านนี้ สองศูนย์สามศูนย์อ่ะวางก่อนปั๊บตรงนี้ทุกคนเห็นไหมสองศูนย์สามศูนย์ นี่นะสองศูนย์สามศูนย์ค่ะทะลุขึ้นไปได้ไปใช้โซนบนนะคะไปใช้ supply นี้นะคะแล้วก็ทุบลงมา เห็นไหมนะคะไปใช้ supply ข้างบนนี้แล้วก็ทุบลงมานะคะแต่ มีแต่อีกนะคะแต่แว่แต่ว่านะคะสองศูนย์สามศูนย์เนี่ยทะลุขึ้นไปได้ก็จริงแต่วันนั้นน่ะที่มันทะลุขึ้นไปอ่ะมันยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือ สองศูนย์สามศูนย์ได้ เออ เห็นไหมคะทุกคนเนี่ยแท่งนี้นะเดี๋ยวพี่มาชี้ให้ดู ชึบแท่งนี้เห็นไหมทะลุแนวต้านเส้นสีส้มนี้ขึ้นไปได้แต่ยืนไม่ได้สังเกตได้จากลูดไส้เห็นไหมพอไปโดน supply บนปุ๊บลูดลงมาและปิดเนื้อเทียนเนี่ยปิดใต้แนวต้านเพราะฉะนั้นต้านสองศูนย์สามศูนย์ถือว่ายังเอาอยู่ get ไหมทันไหมคะทุกคนใครทันพิมพ์ทันมาหน่อยอ่ะทุกคนเข้ามาแล้วตอนนี้ประมาณหกสิบกว่าคนนะคะ ใครทันพิมพ์ทันมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพิมพ์จะไปเร็วๆใครทันพิมพ์ทันมานะคะเออ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้เหมือนคุยคนเดียวนะคะไม่มีใครคุยด้วยเลย <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงไหมเนาะ ขอเช็คอีกที อ๋อได้ยินอยู่ นะคะใครทันพิมพ์ทันมาหน่อย เมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ยเห็นปะทะลุขึ้นไปแต่ยังยืนไม่ได้จ้านะคะยังปิดใต้สองศูนย์สามศูนย์ได้อยู่นะคะแล้วก็ทุบลงมาเมื่อวาน ส่วนเมื่อวานเนี่ยเรามีแผน buy นะคะเรามีแผน buy อยู่สองแผนด้วยกันนะคะใน Telegram เองเนี่ยก็ส่งแผนให้ทุกคน buy ด้วยโซนแรกเนี่ยจะเป็นแถวๆตรงนี้แถวๆสองศูนย์สองหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมสองศูนย์สองสามแถวๆเนี้ยเนี่ยปลายไส้ตรงนี้เลย นะคะแถวๆนี้แหละนะคะเอ้ยสองหนึ่ง เบอร์สองหนึ่งตรงนี้สองหนึ่งตรงนี้ทุกคนนี่สองศูนย์สองหนึ่ง แผนของ leader จ้า ไม่แน่ใจว่ามีใครอยู่ในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Telegram บ้างนะคะแล้วได้ buy มานะคะก็บวกขึ้นไปเยอะเลยนะบวกขึ้นไปเกือบห้าร้อยจุดนะคะทุกคนแต่รู้สึกว่าแผนนี้จะชนกันทุนไปนะคะชนกันทุนไปยังไปไม่ถึงฝั่งฝันลงมาชนกันทุนซะก่อนแต่ก็อู้ให้คะแนนเทคนิคเห็นป่าวว่าราคามันปรับตัวขึ้นไปแปดร้อยจุดเลยสวยมากนะคะสำหรับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดแรกนะคะที่เป็นแผนเมื่อวานทีนี้แผนถัดไปนะคะ นักเรียนห้องทอง นักเรียนที่เรียนพฤติกรรมทองมาก็เห็นแล้วยิ้มหวาน ยิ้มหวานหวานเลยเมื่อวานนักเรียนห้องทองก็คุยกันเนาะในห้องไลน์นะคะเฮ้ยโอ้โห pattern นี้ pattern ที่รอคอยมาแล้ว นั่นก็คือ pattern ที่เป็นพฤติกรรมทองนั่นเอง สวยมาก สวยแบบ อยากให้แม่มาขอเลยอะนะคะแล้วก็โค้ชเก๋ส่งส่งส่งสัญญาณเทรดด้วยเนาะที่เป็นสองศูนย์หนึ่งหกแต่
วืด
วืด <laughs> แผนของโค้ชเก๋เนี่ยสวยมากสองศูนย์หนึ่งหกแล้วมองที่เดียวกับฟิล์มเลยฟิล์มก็รอสองศูนย์หนึ่งหกเหมือนกัน
ไป
แล้วก็ตั้ง alert ไว้ด้วย
อืมไม่
สรุป alert ยังไม่ดังเลยค่ะไปแล้วนะคะราคาเนี่ยขึ้นสวยมากเนี่ยฟิล์มตั้ง alert แถวๆเนี่ยอยู่แถวๆเนี่ย นะคะ alert ยังไม่ทันดังเลยทุกคน แล้วมันก็เด้งไปซะก่อนนะคะนี่เป็นพฤติกรรมทองย้ำ high นั่นเองอ่าใครทันตรงนี้ใคร get ตรงนี้พิมพ์มาให้หน่อยได้ไหมคะว่าย้ำ high เออเผื่อเพื่อนๆที่เขาไม่เคยเรียนพฤติกรรมทองแบบเราเขาจะได้อ่ะครูพักลักจำไปใช้ได้นะคะมันเป็น pattern ง่ายๆ pattern ง่ายมากๆอ่ะที่แบบเฮ้ยแค่นี้เหรอก็ทำเงินได้แล้วจ้ะนะคะสำหรับการเทรดทองเนี่ยง่ายมากนะคะนักเรียนห้องทองก็ยิ้มหวานกันนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพฤติกรรมนี้สวยสุดๆนะคะย้ำ high ลงมาหา demand zone ดีดตัวขึ้นไปนะคะแล้วล่าสุดโอ้โหปรับตัวขึ้นมาพันกว่าจุดเลยนะคะจากพฤติกรรมทองชุดนี้นั่นเองนะคะและนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะสวัสดีค่ะพี่พรพิมลนะคะผ่านมาพอดีแวะแป๊บฟังเสียงโค้ชฟิล์มผู้หญิงแมนๆท่านหนึ่ง <laughs> อันนี้เนี่ยเสียงดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าช่วงปีใหม่แบบใช้เสียงเยอะมากเสียงจะแมนกว่านี้อีกนะคะเอออันนี้อุตส่าห์ดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนพิมพ์ทันมานะคะเยี่ยมมากเลยค่ะโอ้สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยคน อ่ะทีนี้เราจบพอดีว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างและมีจุดเข้าเทรดตรงไหนบ้างนะคะก็มีสองจุดเนาะจุดแรกเนี่ยนะคะวืดนะคะชนชนกันทุนนะคะจุดที่สองไม่ได้ของนะคะเมื่อวานเนี่ยก็เลยไม่ได้เสียกับน้องทอง <laughs> ไม่ได้เสียกันนะคะสำหรับทองคำนะคะไปได้ตัวอื่นแทนนะคะเมื่อวานเนี่ยโหห้องส่งสัญญาณเทรด Telegram ก็รัวกระหน่ำมากนะคะไม่ว่าจะเป็น ดี อี ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส หนึ่งร้อยนะคะก็กำไรจุกๆจาก ดี อี กับ ยู เอส หนึ่งร้อยและนะคะน้องทองก็ปล่อยไปก่อนนะคะปล่อยให้รอดตัวไปก่อนวันนี้เรามาดูกันซิว่าเราจะเทรดทองตรงไหนดีนะคะพี่จะพาทุกคนไปดู Time Frame Day ก่อน นี่จ้ะ Time Frame Day นะคะวันนี้ จุดที่สำคัญเนี่ยสองศูนย์สามศูนย์ทุกคนจุดนี้สำคัญ ถ้าเกิดว่าวันนี้แท่งเทียน Time Frame Day ปิดเหนือสองศูนย์สามศูนย์ได้ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ โอเคไหมเป้าถัดไปเนี่ยสองศูนย์ห้าศูนย์นี่โซนนี้เลย ถ้าแท่งเทียนวันนี้ปิดยืนสองศูนย์สามศูนย์ได้นะ มีโอกาสที่จะขึ้นต่ออาจจะขึ้นไปหาสองศูนย์ห้าศูนย์เป็น supply zone ด้านบน โอเคนะคะแต่ถ้าแท่งเทียนวันนี้ ปิดยืนเหนือสองศูนย์สามศูนย์ไม่ได้ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงค่ะ โอเคไหมเพราะว่าอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้ว่าเอ้เนี่ยซ้ายมือมันโล่งมากนะคะ มันมีโอกาสที่จะลงมาใช้โซนล่างหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยที่เรารอคอยเลยนะคะหนึ่งเก้าแปดศูนย์ที่เรารอคอยถ้ามาตรงนี้เดี๋ยวจะ buy นะคะ เออถ้าวันนี้ยืนสองศูนย์สามศูนย์ไม่ได้มีโอกาสที่จะลงต่อนะคะแล้วมีโอกาสที่จะลงมาเนี่ยหนึ่งเก้าแปดศูนย์แต่ถ้าวันนี้ยืนได้มีโอกาสที่จะไปต่อซึ่งไปต่อเนี่ยด่านถัดไปก็อยู่เนี่ยโซนนี้สองศูนย์ห้าศูนย์จนไปถึงสองศูนย์หกศูนย์เราก็ต้องไปลุ้นกันอีกว่าสองศูนย์ห้าศูนย์ถึงสองศูนย์หกศูนย์เนี่ยเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ก็อาจจะตบกลับลงมาได้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเอาไม่อยู่พุ่งทะลุขึ้นไปอันนี้ งานงอกนะคะทุกคนก็จะกลับมาเปลี่ยนหน้าเทรดแบบสมบูรณ์ ก็จะเป็นภาพนี้ อ่าอันนี้ time frame day นะถ้า day ชนะ supply นี้ไปได้นะคะก็จะเป็น pattern ที่เป็น คิว เอ็ม buy ใน time frame day โอเคตีลงมาอยู่ดีๆอ้าวมาขึ้นอีกแล้ว โอเคไหมคะนี่ก็จะเป็น คิว เอ็ม buy ก็อาจจะได้ย่อและ buy ต่อเพราะว่าอย่าลืมนะว่าภาพใน time frame week อะยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ ภาพ week หน้าเทรด buy ยังได้เปรียบ เห็นไหมอ่าแต่ day เนี่ย sell ยังได้เปรียบนะคะ time frame day หน้าเทรด sell ยังได้เปรียบนะคะหรืออาจจะ sideway ก็ได้อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะสองศูนย์สามศูนย์นี่แหละเป็นจุดตัดสินเลยนะคะใครทันนะคะพิมพ์สองศูนย์สามศูนย์มาให้หน่อยค่ะ จุดวัดใจเลยเนี่ยจุดวัดใจเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานทุกคนเห็นป่ะมันก็ยืนไม่ได้แล้วก็ปิดแดงปิดใต้สองศูนย์สามศูนย์ด้วยวันนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงห้าสิบและขึ้นมาทดสอบสองศูนย์สามศูนย์อีกครั้งหนึ่งนี่แหละเราจะมาดูกันว่าจะไปจริงหรือว่าจะกลิ้งกรอก <laughs> แต่เมื่อวานนี้ก็เราเราก็เห็นเนาะว่าเฮ้ยแรงซื้อมันเยอะอยู่นะคะไอ้รับเดิมเนี่ยแหละแถวๆสองศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์หนึ่งหกเนี่ยพยายามที่จะยกโลขึ้นมาซึ่งถ้าทะลุสองศูนย์สามศูนย์แล้วยืนได้อีกทีหนึ่งนู่นก็นั่นแหละมีโอกาสที่จะไปสองศูนย์ห้าศูนย์นะคะอาจจะรอย่อ buy อีกทีหนึ่ง โอเคถ้ายืนสองศูนย์สามศูนย์ได้นะย่อ buy ไปเรื่อยๆไปหาสองศูนย์ห้าศูนย์ ท่านใช้ time frame ไหนครับยืนได้หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะใช้ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะ โอเค หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็เมื่อกี้ที่ดูว่ายืนได้ยืนไม่ได้ดู time frame day นะคะดู time frame day ด้วยก็จะดีนะคะดูรอดูแท่ง day วันนี้ว่าปิดยังไงนะคะถ้าปิดเขียวแล้วปิดเหนือสองศูนย์สามศูนย์ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อในวันพรุ่งนี้ นะจ๊ะโอเคอ่ะถ้าเกิดว่ามีโอกาสเป็นภาพนี้แล้วเราจะ buy buy ตรงไหนดีอืม buy ตรงไหนดี เราก็ต้องมามองหาจุดที่เป็น demand ใช่ไหมคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยน้องเขาสร้างไว้แถวๆตรงนี้ แถวๆตรงนี้ อ่ะ ตั้ง alert รอเลย นี่ตั้ง alert รอเลย ถ้าราคาลงมาหา demand แถวนี้ เราอาจจะได้พิจารณา buy กัน เป็นแผนแรก ส่วนแผนที่สองทุกคนก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยได้ pattern อะไรเอ่ย ได้ pattern อะไรเอ่ย อ่ะพิมพ์มาบอกหน่อย อันนี้ pattern อะไร นอกจากตรงนี้จะมี demand แล้ว มี pattern อะไรด้วย นี่ อ่า อืม ตอนเนี้ยจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งแหละทุกคน ก้ำกึ่ง จะขึ้นก็ได้ หรือจะยังลงก็ได้ จะไปทางไหนก็ได้เลยอะตอนนี้ เพราะฉะนั้นสไตล์การเล่นของเราในตอนนี้นะ พิมอยากจะแนะนำให้มองหาโซนที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็น demand หรือ supply เล่นได้ อาจจะรอให้มันเข้าโซน รอสัญญาณ confirm สักนิด เข้าเทรดและเก็บกำไรสั้นๆ เออ ถ้าถ้าช่วงไหนที่กราฟมันแบบก้ำกึ่ง พักตัวไม่ชัดเจน พิมจะใช้กลยุทธ์นี้ในการเทรด ทันปะวิให้ key แพงอีกแล้ว ทวนอีกทีนะคะ หนึ่ง หากรอบโซนที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็น demand หรือ supply สอง รอราคาเข้าโซน รอ confirm สักนิดนะคะ สาม เข้าเทรดแล้วเก็บกำไรสั้นๆก่อน อย่าเพิ่งกาวมาก นะคะ เออ คิว เอ็ม ถูกต้อง เนี่ยเป็น คิว เอ็ม buy แล้วนะ ถ้าเกิดว่าราคาม้วนตัวลงมานะคะ เราก็จะกาง Fibo ใช่ไหมคะ หา คิว เอ็ม buy นะคะ ก็รอให้มันเข้าโซน รอ confirm แล้วก็เทรดสั้นๆ จบ โอเค ส่วน supply มีตรงไหนบ้าง supply เนี่ย ตอนนี้จะมีตรงนี้ก็ถือว่าเป็น supply ได้นะ เป็น supply ในหนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ย อืม แต่ก็ต้องรอ confirm ตามที่บิมบอกว่ามันยังไม่ชัดเจนทั้งสองทาง เห็นไหมคะ อ่ะ key มีประมาณนี้ key มีประมาณนี้ อืม โอเค เพราะฉะนั้น โซนนี้ราคาใช้ไปแล้ว เห็นปะโซนนี้ราคาใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นความแข็งแรงก็จะน้อยลง ถ้าจะ sell สวยๆนะ พิมพ์ว่า สองศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยสวย สองศูนย์ห้าศูนย์ สวย ถ้าจะ buy เนี่ย ก็นี่แหละ คิว เอ็ม buy กับโซนที่มันเพิ่งสร้างใหม่เมื่อกี้ ตรงนี้ โอเคไหม ส่วนโซน supply เนี่ยมันเป็น supply ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ถ้าจะ sell ต้องรอ confirm จบสำหรับแผนทองในวันนี้ สุดท้ายอยากให้ทุกคนพิมพ์มาหน่อย สามข้อเมื่อกี้ที่พิมพ์บอกที่เป็น key แพงที่ให้ทุกคนในวันนี้มีอะไรบ้าง ในช่วงที่กราฟไม่เป็นใจ ในช่วงที่กราฟลังเล ในช่วงที่กราฟ sideway ในช่วงที่กราฟแบบไม่ชัดเจนสักทางหนึ่ง เทรดยังไงดีคะ เออ พิมพ์มาพิมพ์มานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูทีหลังจะได้ฟังแล้วก็ได้สรุปไปด้วยนะคะ จบแล้ว น้องทองวันนี้ โอ้โห นะคะ เมื่อวานเนี่ยสวยมากเลย สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ยสวยจริงนะคะ แต่เหงา สวยแต่เหงา
ทองไหม
ทอง
เออ
โอเค เคลียร์ไหมจ๊ะทุกคน เนาะ อ่ะนะคะระหว่างที่รอทุกคนพิมพ์สรุปมานะคะสามข้อเมื่อกี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะว่าวันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด เรามีนัดกันนะคะสำหรับคนนะคะที่อยู่ในสัมมนามือใหม่ลงทุนในหุ้นนอกนะคะปีนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ Bravo จะไม่ได้สอนแค่การเทรดอย่างเดียวแล้วนะคะเราเทรดกันมาเยอะแล้วนะคะ cash flow มันแบบโอ้มันเหลือเฟือแล้วนะคะเทรดมาได้เงินนอกจากไปเที่ยวนอกจากไปใช้ชีวิตนอกจากจะไปนู่นนั่นนี่แล้วเอาเงินไปทำอะไรต่อไปต่อยอดยังไงได้บ้างนะคะทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกเนาะเป็น passive income บ้างแล้วนะคะตลอดทั้งปีก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการลงทุนด้านอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นนอกนะคะการดูอะไรอะตัวเลขต่างๆนะคะเกี่ยวกับการเงินนะคะการกองการดูกองทุนต่างๆการลงทุนอันไหนมีความเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเราเหมาะสมกับการลงทุนแบบไหน นะคะเรามาค้นหาแล้วก็เรียนรู้กันตลอดทั้งปีนะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะเป็นสัมมนาแรกของปีนี้นะคะมือใหม่ลงทุนในหุ้นนอกนะคะและถูกมากๆ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคนก็สามารถที่จะทักแอดมินได้เลยนะคะใกล้จะเต็มแล้วด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนอย่าลืมเอาสามข้อที่บิมให้เป็นคีย์แพงวันนี้ไปใช้ด้วยนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Bravo Telegram นะคะก็รอสกิดได้เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่คอนเฟิร์มสามารถเข้าเทรดได้นะคะก็จะส่งสัญญาณให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ไปกันแล้วบ๊ายบาย